絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีที่สุดไกลที่พูดทีวีด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับดูช่อง จี จี ดูตัว วี เอส เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบสอง แล้วนะครับผมอ่าก็สำหรับ part ที่แล้วก็คือ part ที่สิบเอ็ดเองนะผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วทางเราก็ได้ทำการเรียนตัวละครที่มีชื่อว่า World Hero Kirito หรือว่าคิริโตะชุดซามูไรนั่นเองนะผมเนาะก็รู้สึกว่าคิริโตะตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครเซตที่สองของตัว Limited ใช่ไหมก็ตัวแรกก็จะเป็นอาร์เซนอลโปเกซีฟนะผมเชอร์โซออฟดิไนแล้วก็เซตที่สองนะครับก็จะเป็นคิริโตะซามูไรนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นคลิปแรกของช่องเราด้วยที่ผมไปยืม ไอ ดี ของเจ้าอาสุโตะมารีวิวนะผมพอดีเจ้าตัวมาอ่ามันมาโชว์ตัวละครให้คือด้วยความที่ว่าตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะอาสุโตะมึงมึงเปิดได้ตอนไหนวะเอออาสุโตะบอกผมก็ไม่รู้ผมเปิดได้เต็มไหนแต่ผมคาดว่าอาสุโตะเขาน่าจะเปิดได้ประมาณสักสอง สอง สามเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับอาสุโตะแล้วกันที่ส่งวิดีโอให้แน่นอนใครที่สนใจอยากจะส่งวิดีโอเหมือนอาสุโตะก็สามารถส่งได้ที่อ่า Discord ก็ได้หรือจะส่งที่อ่า Google Drive ก็ได้นะครับพอดีเหตุผลที่ผมส่งให้สองนี้คือมันภาพมันไม่แตกถ้าเกิดส่งในอ่าไอ้เจ้า Facebook อะภาพมึงแตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางดีที่สุดเพราะว่าส่งส่งในแบบอ่าเอ่อ Google Drive หรือไม่ก็ใครที่เล่น Telegram ก็สามารถส่งในที่ Telegram ได้นะนะครับก็ก็ถามเบอร์กันได้นะครับผมเนาะก็ใครหรือว่าจะหรือว่าจะส่งที่ Telegram ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้คือ Telegram ก็เป็นอีกอีกตัวตัวทางเลือกหนึ่งที่สามารถส่งข้อความได้ส่งรูปภาพได้เลยมานี้แล้วผมก็ใครที่สนใจส่งอยากส่งวิดีโอตัวละครที่ผมไม่เคยมีรีวิวให้ก็เช่นยูกิหรือว่าอาสนะเอโอก็ตามสะดวกท่านผู้ชมเลยละกันแน่นอนใครที่ยังไม่เคยมีตัวนี้หรือว่าอยากดูความสามารถบลาบลาของเจ้าคิริโตะไอเจ้าซามูไรเนี่ยก็สามารถดูได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันสำหรับ จี จี ดูตัว part ที่สิบเอ็ดเองนะครับผมเนาะอ่ะแน่นอนสำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่สิบสองแล้วนะครับต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครที่ผมจะมาทำการรีวิวนี้เป็นตัวละครที่ไม่นึกไม่ฝันว่าผมจะเปิดได้จากตัวที่มีชื่อว่า Event Ticket เว้ยซึ่งซึ่งสำหรับตัวละครที่ผมจะมาทำการรีวิวนี้ผมมีชื่อว่าดาบแสงที่เปล่งประกายใส่สมรภูมิคิริโตะเองนะผมอ่าหรือว่าชื่อง่ายๆคือคิริโตะจิโจไซเบอร์พังเองนะครับผมเนาะต้องขอพูดเลยนะครับว่า ตอนที่เปิดได้คือตกใจมาก คือผมไม่เคยเปิดตั๋ว ดวงดีขนาดนี้มาก่อนนะครับ คือถ้าเกิดเปรียบที่ทุกเกมนะ นี่คือเกมแรกที่ดวงดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเปิดเลยเว้ยเพราะว่า เฮ้ย อะไรคือการที่ผมมี Event Ticket สี่ใบแล้วเปิดได้ป้าย Variant Showdown ถึง สาม ครั้งอะ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมคือคนแรกๆหรือเปล่าที่เปิดได้ขนาดนี้ ผมบอกนะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ คือไม่ได้ทำบุญหรือไม่ทำไม่ได้ทำเหี้ยอะไรทั้งสิ้นคือเปิดแบบงงๆเลยนะ เปิดแบบคาดหวังนิดนึงอะคาดหวังแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าเออขอให้ออกเถอะแล้วแม่งก็ออกจริง step หนึ่ง ability จีโจ step สองคิริโตะจีโจ step สี่ ability ชินอนครับ ซึ่งแบบ ให้ตายสิอะไรจะโดนดีขนาดนี้แน่นอนใครที่อยากดูคลิปที่ผมเปิดได้ ทั้งทั้งสามใบที่ไอ้ทั้งสี่ใบอ่า event ticket ที่ผมเปิดได้เนี่ยก็ไปดูไอ้เจ้าคลิปกาชา part ที่ สิบห้า ได้พอดีผมตัดจาก live stream ก็ฝากด้วยละกันสำหรับคลิปกาชา part ที่ สิบห้า ก็ใครที่อยากดูการได้ของโตโจไม่ก็ ability ทั้งสองใบที่ผมเปิดได้ก็ฝากด้วยละกันนะครับอ่ะแต่ที่บอกเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าดาบแสงที่เปล่งประกายในสมรภูมินั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนเด่นก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการรีวิวตัวนี้กันก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ability กันก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะก็ตามธรรมเนียมของทุกๆคลิปที่ผมทำมาแต่ว่า คลิปที่แล้วย้ำว่าลืมที่มีการพูดถึงก็ขออภัยด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการพูดถึง ability ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไหนๆก็ อีเวนต์ใหม่มาพร้อมกันกับตัวละครเซตนี้นะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมีการพูดถึง ability ของอีเวนต์ด้วยละกันนะครับผมเนาะว่าความสามารถเป็นไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันได้เลยนะครับผมเนาะว่าความสามารถ ability ของตู้กาชาเนี่ยมันดีสักแค่ไหนนะครับผมท่านนั้นก็ไป let's go เริ่มตั้งแต่ ability ชินอนนะครับผมมีชื่อว่ามือปืนเฉียบคมนะครับความสามารถนะครับ Cool Time Skill นะครับลด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต่อมาปริมาณการเพิ่มเกจบวกพลังนะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับสถานะนะครับบวก เอช พี สี่ร้อย นะครับ เอฟ ซี อาร์ นะครับ สี่ร้อย นะครับอันนี้คือความสามารถ ability ของชินอนตู้กาชานะครับต่อมาความสามารถของ ability คิโตกาชานะครับมีชื่อว่าผู้คุมกั้นใจกล้านะครับความสามารถนะครับ Cool Time Switch นะครับลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณการเพิ่ม Blitz Gauge นะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะชา ซึ่งไอ้คำว่า Blitz Gauge คาดว่าน่าจะเป็น buff ไอ้เจ้าสถานะบอลหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เขาบอกว่าความสามารถนี้จะบวกได้ต่อเมื่อศัตรูติดสถานะชา นะครับผมเนาะซึ่งไอ้ประเด็นคือ การ์ดเนี้ยมันน่าจะตอบตอบโจทย์กับไอ้เจ้าชินอนจิโจที่เป็นไอ้ที่ที่เป็นอีเวนต์นะนะครับอ่ะอันนี้ก็ความสามารถของ ability กาชาต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดู ability ของอีเวนต์กันเลยนะครับไป go ต่อมา Ability Event นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละใบกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่คิริโตะ จี จี โอ การ์ดมีชื่อว่าดาบแสงผ่านสมรภูมินะครับผมเนาะดาบแสงผ่านดาบแสงผ่านสมรภูมินะครับความสามารถนะครับปริมาณการเพิ่ม Blitz Gauge นะครับบวกหนึ่งวินาทีนะครับอันนี้คือสามดาวเองนะบวกหนึ่งวินาทีนะครับแล้วก็ความสามารถต่อมาความเสียหาย critical damage นะครับบวก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอคู่ต่อสู้นะครับผมติดสถานะชานั่นเองนะครับย้ำว่าอันนี้คือสามดาวนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นหนึ่งดาวหรือว่าศูนย์ดาวเพิ่มเท่าไหร่แต่ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสามดาวเนี่ยเพิ่มประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในการเพิ่มโจมตีหรือว่า critical damage เนี่ยจะเพิ่มได้ต่อเมื่อเจอศัตรูที่ติดสถานะชานะครับสถานะนะครับบวก เอส ที อาร์ นะครับสี่ร้อยแล้วก็ ไอ เอ็น ที นะครับสี่ร้อยนั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมา Ability Chinon นะครับ มีชื่อว่าการโจมตีแห่งความเชื่อมั่นความสามารถนะครับทำให้ติดสถานะชา นะครับเมื่อทำการโจมตีปกตินั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็โอกาสติด critical damage ของตัวละครที่เปลี่ยนเมื่อทำการสวิตช์นะครับผมเนาะซึ่งไอ้เขาไอ้ไอ้การไอ้ไอ้ความสามารถนะถ้าพูดง่ายๆคือเมื่อเราทำการสวิตช์กับตัวละครตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้อ่าอะไรนะโจมตีประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่า คาดว่านะในการสวิตช์บางทีอาจจะมีโอกาส ได้ critical damage มาด้วยเพราะเขาบอกว่าโอกาสติด critical ของตัวละครซึ่งก็แปลว่าในการสลับบางทีอาจจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราเนาะนะครับแล้วก็ต่อมาสถานะนะครับบวก เอส ซี อาร์ นะครับสี่ร้อยนะครับแล้วก็ ไอ เอ็น ที นะครับสี่ร้อยนั่นเองนะครับผมเนาะก็หลักๆ ability event แล้วก็กาชาก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวเจ้าคิริโตะ จี จี โอ กันได้เลยกันนะครับผมเนาะอ่ะคิริโตะ จี จี โอ Cyberpunk กันเลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงนะครับแล้วก็เขาบอกกันเลยนะครับผมเนาะก็แน่นอนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตอนนี้คนอ่าคนติดตามก็ครบห้าร้อย subscriber แล้วก็แล้วผมเนาะก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับแล้วก็ฝากถึงคนดูด้วยกันนะผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับมีการพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าลิ้นพันกระแดะกราบขออภัยท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ด้วยกันนะบางทีผมก็ไม่ไม่ได้สะดวกพูดแบบอ่าช้าๆเท่าไหร่บางทีมันพูดเร็วก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้นั่นเลยเนาะไป let's go อ่ะโอเคมาก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าดาบแสงที่เป็นประกายในสมรภูมิคิโตะเลยแล้วกันนะผมเนาะก็อย่างแรกก่อนเลยคือสับคิโตะตัวนี้นะครับก็จะเป็นประเภทสายดาบธาตุน้ำคลาส เอส อาร์ เองนะครับผมเนาะแล้วก็ท่ายืนตามนี้เลยนะกันนะครับเอ้ยตามนี้เลยนะครับไอ้มันเอาเอาเอาคำว่าและกันมาทำไมวะก็ขออภัยแล้วกันบางทีอาจจะมีการพูดแบบ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจพูดเท่าไหร่แต่ก็ช่างเถอะนะครับมา ก็ท่ายืนไอ้ท่าเดินก็ตามเดิมเลยนะ ท่ายืนก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเรื่องชุดถือว่าค่อนข้างออกแบบใช้ได้เลยนะครับก็ก็คือถ้าเปรียบเทียบนะนี่คือคิโตะจิโจเวอร์ชันโลกจริงถ้าโลกถ้าโลกใน อาเสมือนจริงหรือว่าในในโลกของเกมน่ะจะเป็นผมยาวใช่ไหมแต่นี่คืออ่านอันนี้คือในโลกจริงนะครับก็จะใช้เป็นทรงผมปกติเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคเริ่มตั้งแต่ซอสกิติตัวนะผมมีชื่อว่าดาบดาบแสงผ่ากระสุนนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะชานะครับความแรง skill นะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ และคิริโตะเมื่อทำการสวิตช์นะครับ เอส ที อาร์ นะครับผมบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือ skill ตัวนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมา skill โจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุน้ำนะครับผมเนาะสี่ร้อย damage เองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับสามขีดเลยนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการโจมตีแล้วกันนะผมว่าเป็นไงมา เฮ้ยแอนิเมชันสวยอ่ะ เฮ้ยผมชอบคำว่า bang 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 อ่ะแล้วก็มีกระสุนด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคลักษณะการโจมตีธรรมดาก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะต่อมาเริ่มตั้งแต่ซอส skill หนึ่งก็ผมมีชื่อว่า Assault Rampage นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุน้ำนะผมเนาะ หนึ่งพันสองร้อย damage เองนะผมแล้วก็ต่อมาทำให้ติดสถานะชา อัตราเพิ่มค่า rush นะครับสี่ขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะผมสิบสองวินาทีเองนะผมเนาะไปก็ ก็จะเป็นการพุ่งนะครับแล้วก็เตะแล้วก็ฟันฟันฟันนะครับก็ เดี๋ยวเรามารอดูอีกรอบหนึ่งมาอ่ะ สามสองหนึ่งไป โอเค โอ้ถือว่าแอนิเมชัน skill หนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างตีนานแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะต่อมาซอส skill สองก็ผมมีชื่อว่า Cyclone Tone นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุน้ำนะผมเนาะหกร้อย damage เองนะครับแล้วก็ต่อต่อต่อมานะครับทำให้ติดสถานะแช่แข็งนั่นเองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับสามขีดนะครับแล้วก็ cool time skill นะครับเก้าวินาทีเองนะผมเนาะไป ก็จะเป็นการฟันนะครับแล้วก็หมุนตัว อีกรอบหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเรา ไปก็ โอเคก็ลักษณะซอส skill สองก็ตามนี้เลยนะผมเนาะต่อมา skill ไม้ตายนะผมมีชื่อว่า Starburst Stream นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายในกายภาพธาตุน้ำนะครับผม ห้าพัน damage เองนะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับห้าขีดเลยเองนะครับผมก็ระหว่างนี้ผมขออนุญาตเก็บค่าไม้ตายก่อนละกันนะครับผมเนาะไปก็ โอเคต่อมาได้เวลาไม้ตายแล้วนะครับผมโอเคเท่านั้นก็เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวทำการเปิดออร่าทองก่อนแล้วกันมา ไอ้เหี้ยเจอ bug อีกแล้วเอ้ยแต่ว่ารอบนี้ถือว่า bug bug หายไวนะมา combo รู้สึกว่าสำหรับคิริโตะตัวนี้ถ้าเกิดถ้าผู้ชมจะ combo นะผมแนะนำว่าให้เป็น skill สอง skill หนึ่งเพราะว่า skill หนึ่งค่อนข้างตีนานนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู skill หนึ่งค่อนข้างตีนานแต่ว่าตีแรงไม่ตีแรงแต่ว่าตีนานมากนะ แนะนำว่าถ้าถ้าเกิดจะ combo แนะนำว่าเป็น combo สองกับหนึ่งนะ มันจะ combo ง่ายดีอ่ะไป Starburst Stream ก็ท่าเดิมไม่เคยเปลี่ยนเหมือนเดิมเพราะว่าดาบเดียวยังไม่เคยมาในเกมไง เออ อ่ะก็ลักษณะซอส skill ก็ตามนี้เลยละกันนะครับผมเนาะต่อมาปิดท้ายด้วย skill ที่มีชื่อว่า skill switch เองนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมก็จะมีสวิตช์ธรรมดาแล้วก็จัดสวิตช์เองนะครับผมเนาะอ่ะแล้วมันจะสวิตช์ธรรมดานะครับเมื่อคิโตะทำการสวิตช์ธรรมดานะครับความแรงในการโจมตีขั้นถัดไปนะครับจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้ความสามารถแรกนะต่อมาความสามารถสองครับผมเนาะเมื่อทำการจัดสวิตช์หรือว่าสวิตช์ตรงตรงจังหวะนะครับก็จะทำการลด cool time สวิตช์ทั้งทีมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆความสามารถก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะโอเคท่านั้นก็ขอตัวจบการรีวิวเจ้าคิริโตะก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทางเราก็ทำการรีวิวเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับคิริโตะจิโจไซเบอร์พังต้องขอบอกกันเลยนะครับผมต้องทั้งความสามารถแล้วก็ การโจมตีถือว่าค่อนข้างโอเคนะเฮ้ยผมผมชอบตรงที่ที่มันมีเอฟเฟกต์คำว่า bang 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 อ่ะคือเอฟเฟกต์มันดูสวยสวยงามกว่าตัวละครที่แบบเป็นเซตอ่าครบรอบไม่ใช่ดิมันมันมันรู้สึกมันมันมันโอเคกว่าเซตไอ้เจ้าคริสต์มาสที่มันแจกแล้วก็อาจหรือไม่ก็อาจจะดีกว่าซามูไรก็ได้เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่ามันมีรายละเอียด texture ที่แบบรู้สึกว่ามันโอเคแบบมันมีฟันฟันฟันแล้วก็ bang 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 แล้วก็ลูกกระสุนนะครับแน่นอนตัวนี้ยังขายเป็นกาชาอยู่นะ ก็ใครที่อยากได้นะผมก็เปิดได้เปิดเลยแล้วที่บอก อ่าตัวนี้เป็นตัว limited ผมผมรู้สึกผมไม่เคยพูดใช่ไหมแต่ว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่ว่าตัวละครตัวนี้มันคือตัวละคร limited เซตที่สามนะครับผมเนาะส่วนตู้หน้าน่าจะเป็นตู้ของไลล่าจังแล้วนะครับผมเนาะอ่ะโอเคท่านั้นก็ไปละสวัสดีทางคุณบ่าย see you จบละแค่นี้แหละ
君を目指してここまで来た。ならその実力を見せてくれ。勇者腕を上げたじゃないか。キリトと歩いていくためさ。今の俺たちが相手なら誰にも負けないよ。
サポートは私に任せてください。行きましょう。
僕が決める。このままあとよ。この一年。
もっと上を目指さないとな。
やりました。見事な勝利でしたね。